nba Playoff ก็ใกล้จะจบรอบแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยฝั่งตะวันออกเนี่ยแทบจะเหมือนจบรอบแรกไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ Milwaukee Bucks เก็บอีกหนึ่งเกมก็จบแล้วนะครับ ฝั่งตะวันออกเนี่ยมีหนึ่งทีมที่น่าผิดหวังมากที่สุดเลยนะครับ นั่นคือทีม Philadelphia เจ็ดสิบหก นะครับ พวกเขาเนี่ยปีที่แล้วนะครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า เนี่ยพวกเขาสูสีกับโตลอนโตแรปเตอร์มากๆ โตลอนโตแรปเตอร์เนี่ยชนะพวกเขาและก้าวไปเป็นแชมป์ เขาสู้กันยัง play สุดท้ายนะครับ สู้กันสูสีมากๆ Philadelphia เจ็ดสิบหก ทีมนี้เนี่ยแพ้แชมป์เก่าไปแค่ สี่ต่อสาม เกมเท่านั้นเอง เรียกว่าถ้าลูกสุดท้ายคาวายเลโอนาร์ดยิงไม่ลง หรือว่าพวกเขาได้อีกแค่แต้มสองแต้มเนี่ย พวกเขาก็สามารถผ่านแรปเตอร์ไป แล้วก็มีสิทธิ์ก้าวไปถึงการลุ้นแชมป์เลยทีเดียวในฤดูกาลที่แล้ว แต่พอถัดมาปีนี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบ พวกเขาโดนทีมบอสตันเซลติกกวาดเรียบ สี่ต่อศูนย์ เกม วันนี้ผมจะมาคุยกันว่าสาเหตุอะไรกันที่ทำให้ทีมที่ใกล้จะเป็นแชมป์หรือว่าถ้าชนะทีมแชมป์ปีแล้วก็มีลุ้นเข้าไปใกล้ถ้วยแชมป์มากขึ้นอีกนิดนึง แต่ทำไมปีนี้กลับกันทีมถึงห่วยแตกตกรอบแรกและแพ้ถึง สี่ต่อศูนย์ เกม เกิดอะไรขึ้นกับทีมทีมนี้ และมีเหตุผลอะไรกันบ้างที่ทำให้พวกเขาตกรอบแรกไปฟังกันครับ ประเด็นแรกเลยนะครับที่ทีม Philadelphia เจ็ดสิบหก ล้มเหลวในฤดูกาลนี้เนี่ยคือ หนึ่ง ผู้บริหารของทีมนะครับ จี เอ็ม ของทีมเนี่ยบริหารงาน สอง ฤดูกาลหลังได้ผิดพลาดมากๆนะครับ เอาเป็นว่าผู้เล่นในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีทั้ง เจ เจ Redick Jimmy Butler สองตัวนี้ทำแต้มรวมกันในเพย์ออฟ สามสิบ กว่าแต้ม แต่ทีมเสีย เจ เจ Redick ไป เสียบัตเลอร์ไป เอาบัตเลอร์ไปเทรดกับจอห์นริชาร์ดสันมา แต่ว่ามันทดแทนกันไม่ได้เลย จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยทำเกือบ ยี่สิบ คะแนน เจ เจ Redick ทำสิบ กว่าคะแนน เสียตัว shooter ไป เสียปีกดีๆไป แต่คุณก็ไม่สามารถหาผู้เล่นเกรดเดียวกันมาทดแทนได้ ทีมซิกเซอร์เนี่ยจะรู้ว่ามีดีที่วงในกับการจ่าย แต่ตัวปีกเนี่ยเป็นผู้เล่นเกรดธรรมดาธรรมดานะครับ วงในมี เอ็ม บี มีอัลฮาฟอร์ด มีโทเบสแฮร์ริส แต่ว่าการจ่ายเนี่ยมี ben simmons แต่ผู้เล่นตัวที่เหลือเนี่ยก็ไม่ได้มีใครแบบโดดเด่นมากๆนะครับ การเทรดมาร์เคตฟอลไปในฤดูกาลก่อนนะครับ ทั้งๆที่เป็นดาร์ฟเบอร์ตัน เก็บไว้เป็นการ์ดสำรองก็ยังดี หรือว่าเก็บไว้ใช้งานก็ยังพอได้ แต่ว่าทีมก็เทรดออกไป แล้วสิ่งที่เทรดออกไปเนี่ยได้ผู้เล่นกลับมาทดแทน ทดแทนที่กันไม่ได้เลยนะครับ ผมมองว่าจุดเนี้ยผู้บริหารทีมเนี่ยรับไปเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าการบริหารทีมผิดพลาด การดึงตัวผู้เล่นเกรดดีๆไม่ได้ เสียผู้เล่นดีๆ และได้ผู้เล่นเน่าๆมาแทน อันนี้คือปัญหาหลักเลยนะครับ ที่ทีมตกต่ำในฤดูกาลนี้ ปัญหาข้อที่สองเนี่ยคืออาการบาดเจ็บนะครับ ต้องยอมรับโดยดีเลยนะครับว่า Sixers เนี่ยเสียหายมากๆที่เสียการจ่ายตัวเก่ง All-Star ของทีมอย่าง ben simmons ไปก่อนที่ทีมจะเข้าเพลย์ออฟแค่นิดเดียว การเสีย ben simmons ไปเนี่ยมีผลมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าวงนอกเนี่ย ben simmons เนี่ยตัวแบกเลย แต่พอเสีย ben simmons ไปไม่มีการจ่าย การจ่ายตัวสำรองเนี่ยทดแทนซิมมอนไม่ได้ เกมวงนอกก็ขาดหายไป การขาดหายไปของซิมมอนเนี่ยมีผลต่อทีมมากๆครับ มีผลขนาดไหน เอาง่ายๆว่าถ้ามีซิมมอนอยู่เนี่ย ทีมก็ต้องมีคนที่คอย assist เดินเกม แล้วก็คอยทำคะแนนให้วงนอกช่วยทีมได้ แต่พอเสียซิมมอนไปเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีซิมมอนอยู่ เขาต้องมีเฉลี่ยประมาณ สิบหกถึงสิบสาม แต้มก็เฉลี่ยประมาณ สิบห้า แต้ม มี assist อีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้ง นี่คือเวลาที่มีซิมมอนอยู่ในทีมนะครับ แต่ว่าพอเสียซิมมอนไปเนี่ย เอาตัวสำรองมาใช้คุณภาพก็ทดแทนไม่ได้ ต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องความซวยของซิกเซอร์แล้วแหละ ข้อสุดท้ายเนี่ยข้อที่สามนะครับก็ต้องเป็นโค้ชของเขาเนี่ยโค้ชเบรตบราวน์เนี่ยที่ไม่สามารถพาทีมไปถึงฝั่งฝันนะครับโค้ชเบรตบราวน์เนี่ยไม่สามารถจูนทีมให้เข้าระบบกันได้ จะเห็นได้ว่าในรอบเพลย์ออฟเนี่ยทีมมีเกมรับที่ห่วยมากๆ ตัวสำรองเนี่ยหลุดตำแหน่งมีการทดแทนกันได้ไม่ดี เกมรับของทีมไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ โดนเจาะแต้มง่ายๆไปหลายจุดนะครับ รวมทั้งเกมรุกและตัวผู้เล่นเนี่ยก็ไม่สามารถปรับแต่งทีมให้ลงตัว อัลฮาฟอร์ดที่เข้ามาในทีมปีนี้ก็ไม่สามารถจูนให้เข้าระบบได้ อัลฮาฟอร์ดเป็นผู้เล่นเกรดผมว่าเกรด B บวกถึงกับ A ลบเลยแหละ แต่ว่าอัลฮาฟอร์ดมีแค่เจ็ดแต้มในเพย์ออฟนะครับ หมายถึงว่าแต้มเฉลี่ยต่อเกม รวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆ ก็ไม่สามารถปรับปรุงทีมหรือปรุงแต่งทีมให้เข้าระบบได้ รวมทั้งสองสตาร์หลักอย่าง ben simmons แล้วก็ joel embiid เนี่ยตัวของโค้ชเบรตบราวน์เนี่ยก็ยังไม่สามารถดึงศักยภาพของดาวรุ่งคู่นี้ออกมาใช้งานได้นะครับ รวมถึงทีมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์น้อยในเพย์ออฟ ถ้าได้โค้ชที่มือไม่ดีพอ มันก็เป็นสภาพนี้แหละครับที่ต้องตกรอบไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าคราวนี้โค้ชก็โดนไล่ออกไปตามแน่นอนอ่ะคุณไม่ทำงานไม่สำเร็จคุณก็โดนไล่ออกไป ปิดฤดูกาลทีมก็จัดการไล่โค้ชเบรตบราวน์ออกนะครับ มีคำถามต่อมาว่าใครเป็นตัวเต็งของโค้ชทีมซิกเซอร์คนต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หาข้อมูลมาเป็นหนึ่งเคนนี่แอตกินสันนะครับโค้ชของทีมบรุกลินเน็ตนะครับที่ว่ามีข่าวว่าเออร์วิงกับดูแลนเนี่ยจะไม่เอาโค้ชคนนี้ ซึ่งซิกเซอร์ก็เล็งเห็นว่าโค้ชคนนี้ฝีมือดีนะครับ ขนาดทำทีมบรุกลินเน็ตที่ตัวบุกตัวไม่ค่อยดีอ่ะยังสามารถทำผลงานได้ขนาดนี้เลย ก็นี่น่าเป็นจะเป็นเต็งหนึ่งนะครับ ส่วนเต็งสองเนี่ยเป็นการจ่ายระดับตำนานอย่างแซมคาเซลนะครับ ส่วนคนที่สามเนี่ยก็คือมาร์คแจ็กสันนะครับ คนที่ปลุกปั้นโกลเด้นสเตทในยุคแรกนะครับ ก่อนที่สตีฟเคอร์จะมารับไม้ต่อ อันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ซิกเซอร์ล้มเหลว และอนาคตโค้ชจะเป็นยังไง ตัวผู้เล่นจะเป็นอย่างไงนะครับ บางข่าวก็เริ่มมีรายงานข่าวลือมาบ้างแล้วนะครับว่า Embiid อาจจะต้องถูกเทรดออกไป หรือว่าซิมมอนเนี่ยอาจจะขอร้องตัวเองเนี่ยย้ายทีมออกไป ก็ต้องมาดูว่าความล้มเหลวของ Sixer ในปีนี้จะเป็นความเริ่มต้นในการชิบหายของ The Process หรือเปล่า เพราะว่า The Process เนี่ยเดินมา สามสี่ ปีแล้วเพื่อหวังว่าพา Sixer เนี่ย ไปในสู่รอบลึกๆนะครับ The Process คืออะไร ต้องบอกก่อนหน้านี้ว่า Sixer เนี่ยยอมแท้งอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ปีเพื่อให้ซิมเพื่อให้ได้ซิมมอน Embiid มาร์เคฟอลแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เป็น draft ดีๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ทีมเริ่มเอาจริงมาเข้าเพย์ออฟได้ สอง ปี สาม ปีเนี่ย แต่ว่าผลงานก็ยังได้แค่นี้ แล้ว star ที่ปั้นมาเนี่ยอย่าง Embiid เนี่ยอยู่กับทีมมา สี่ ปีแล้วซิมมอนอยู่กับทีมมาสักพักแล้ว พวกเขาจะไปกับทีมนี้ต่อ หรือจะย้ายทีม ต้องมาดูว่า Sixer ในฤดูกาลนี้ช่วงปิดฤดูกาลจะเดินหน้าหรือถอยหลังลงคลอง จะเสียซูเปอร์สตาร์หรือจะเก็บซูเปอร์สตาร์ไว้ได้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าดูจริงๆสำหรับทีมที่ใกล้เคียงจะเป็นแชมป์แล้วต้องมาตกรอบแรกแบบสู้ไม่ได้อย่าง Sixer จะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์ แล้วก็ได้รู้จัก Sixer ทีมนี้มากขึ้นสำหรับคลิปนี้ลาแล้วนะครับ ลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามใน YouTube แล้วพบกันใหม่นะครับ และอยากให้ทำเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ ใครคิดเห็นอย่างไร มีความคิดเห็นมุมมองที่แตกต่าง คอมเมนต์คุยกันครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ